การที่จะเจริญสติปัฏฐานได้ อย่าลืมสมาธิขาดไม่ได้ ถ้าเราไม่มีสมาธิที่ถูกต้องแล้วเราไปเจริญสติปัฏฐานจิตถลำลงไปเพ่งอารมณ์แน่นอน อย่างเราจะเจริญสติปัฏฐานด้วยการรู้รูปที่เคลื่อนไหวอย่างรู้ท้องพองท้องยุบไม่ใช่เขาผิดนะ ดูผิดเองอ่ะมันถึงผิดถ้าดูถูกมันไม่ผิดหรอก อย่างเราเห็นท้องพองเห็นท้องยุบนะจิตไม่มีสมาธิที่ถูกต้องมันจะไหลลงไปอยู่ที่ท้อง แล้วไม่รู้ว่าจิตไหลเพราะฉะนั้นจิตไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ดูจิตไม่ตั้งมั่น ที่ผิดมันผิดตรงนี้ผิดตรงที่ไม่มีสมาธิมีแต่สติลงไปจ้องลงไปสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิไม่มีนะ แต่ถ้าอย่างเราเห็นท้องพองท้องยุบนะสติระลึกรู้ท้องพองก็รู้ท้องยุบก็รู้นะ จิตตั้งมั่นมีสมาธิมีสัมมาสมาธิตั้งมั่น มันจะเห็นในท้องที่พองที่ยุบเนี่ยไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เนี่ยปัญญามันเกิด งั้นปัญญามันเกิดจาก สัมมาสมาธิคือสภาวะที่ มีความตั้งมั่นเกิดขึ้นที่จิต จิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่มีสัมมาสมาธินะ สัมมาสมาธิไม่ได้แปลว่าจิตตั้งมั่น นะสัมมาสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นของจิต จิตที่มีสัมมาสมาธิ มันถึงจะเจริญปัญญาได้มันตั้งมั่น เป็นคนดู สติระลึกรู้รูประลึกรู้กายรู้เวทนารู้กิเลสอะไรก็ตาม หรือรู้กุศลก็ตามจิตเป็นคนดูอยู่ มันจะเห็นเลยทุกอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทั้งสิ้น แล้วกระทั่งตัวจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูนี่ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เช่นเดียวกัน เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้ถลำลงไปเพ่ง เพราะฉะนั้นกรรมฐานนะไม่ว่าสายไหนสายไหนนะถ้ามีรูปมีนามแล้วก็ ทำให้ถูกแล้วใช้ได้ ตรงที่ทำผิดนั่นคือสมาธิมันไม่มีหรือสมาธิมันไม่ถูกเอาแค่นั้นแหละ นะไม่ใช่ว่าหลวงพ่อติเตียนว่าสายนี้ถูกสายนี้ผิดนะ ดูท้องพองยุบเงี้ยนะ ถ้าจิตมันจมลงไปอยู่ที่ท้องมันก็ไปไหนไม่รอดมันเป็นสมถะจิตมันลงไปแนบอยู่ในอารมณ์มันเดียวอย่างต่อเนื่อง หรือขยับมือสายหลวงพ่อเทียนขยับมือนะ ขยับมือแล้วจิตไหลไปอยู่ในมือเนี่ย กลายเป็นการเพ่งมือนะเพ่งมือได้อะไรก็ได้สมถะจิตมีอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่องคือสมถะ แต่ถ้าขยับมือจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้มันจะเห็นในมือที่ขยับเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา จิตตั้งมั่นอยู่เป็นคนรู้สึกเนี่ย งั้นตัวที่ทำให้เดินปัญญาได้จริงนะคือสภาวะที่จิตมันตั้งมั่น อภิธรรมถึงสอนว่าสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา